คณะกรรมาธิการการศึกษาสภาผู้แทนราษฎร มี ประเด็นข่าวที่ จะมาเรียนพี่น้องสื่อมวลชนและสังคมก็คือ ตามที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่า เรามีเหตุโศกนาฏกรรมที่ จังหวัดอุทัยธานีคือโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆาราม ตามที่ ทุกท่านทราบแล้วเมื่อวานสภาก็ได้ เสนอยติแล้วก็ได้พูดคุยกันใน ประเด็นที่เกิดโศกนาฏกรรม ดังนั้นทางคณะกรรมาธิการมีความ เสียใจอย่างสุดซึ้ง ในกรณีที่เกิดเหตุครั้งนี้เพราะว่า กรรมาธิการเองก็ได้ดูแลเรื่องการศึกษาของเด็กและเยาวชนไทย ประเด็นที่จะมาพูด แถลงในวันนี้ก็คือ เรื่องเหตุการณ์ ใน การดูแลของกระทรวงศึกษาธิการ คืออย่างนี้ครับ เรามีเหตุการณ์แบบนี้นี่หลายครั้งแล้ว เกิด ขึ้นบ่อยครั้งมากที่เกิดอุบัติเหตุความไม่ปลอดภัย ในสถานศึกษา วันนี้กรณีที่เกิดขึ้นครั้งนี้นี่ เป็นที่ เศร้าโศกเสียใจก็คือ ประเด็นที่ไม่ควรเกิด นะครับก็คือเรื่องรถ ดังนั้นทางกรรมาธิการได้เสนอความเห็นอย่างนี้นะเพื่อไม่ให้สับสนก็คือเรื่องที่หนึ่ง ทางกรรมาธิการเห็นว่า ระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการที่มีอยู่แล้วระเบียบทัศนศึกษาปี 2562 เนี่ยมีอยู่แล้ว แต่ว่าการบังคับใช้นี่ หย่อนยาน การบังคับใช้ของฝ่ายผู้ปฏิบัตินี่หย่อนยาน ดังนั้นข้อเสนอเรื่องนี้กรรมาธิการก็ได้เสนอไปว่าต่อไปการที่จะดูแล เด็ก เยาวชนที่ไปทัศนศึกษาซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเนี่ยจะต้องถูกบังคับใช้อย่างมีมาตรฐานนะครับ อันนี้ประเด็นแรก ประเด็นที่สองก็คือเรามองเห็นอยู่แล้วว่า เรายืนยันนะครับเรายืนยันว่าการทัศนศึกษาหรือการศึกษานอกสถานที่ของเด็กและเยาวชนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องสำคัญนะครับที่จะต้องดำเนินการต่อ มีเราได้สอบถามหน่วยงานที่มาชี้แจงว่า ทางกระทรวงเองหรือทางหน่วยงานเองสพทเองก็ยังเห็นความสำคัญอยู่ ฉะนั้นเพื่อความไม่สับสนในหน้าสื่อที่ สื่อสารออกไปว่าทางกระทรวงเนี่ยให้ งดการจัดทัศนศึกษา ทันทีถ้าไปดูข่าวก็มีข่าวต่อไปว่า ให้พิจารณาเป็นเฉพาะเรื่องสำคัญผมเรียนอย่างนี้นะครับคณะกรรมาธิการได้เล็งเห็นและได้พิจารณาโดยรอบคอบแล้วว่าเรื่องนี้นี่เรื่องทัศนศึกษานี่ไม่ได้ผิดเลยแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญที่เรียนแล้วแต่ว่าขบวนการที่ไปดำเนินการด้วยความประมาทเผลอเลอของฝ่ายที่ไปดำเนินการไม่ว่าเป็นการจัดหารถนะครับซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่กระทรวงคมนาคมเขาจะไปดำเนินการนี่มันไม่ได้ให้ความสำคัญไม่ได้ยึดระเบียบเท่าที่ควร ประเด็นที่3ก็คืออันนี้ก็เรื่องสำคัญ ไม่ว่า เราไม่ได้มุ่งเฉพาะพอเกิดเหตุก็มุ่งไปเฉพาะเรื่องทัศนศึกษายังมีรถรับส่งนักเรียน นะครับในสมัยที่ผมเป็นรัฐมนตรีนี่ผมเคยตั้งคณะทำงานเรื่องนี้อยู่นะครับว่ารถรับส่งนักเรียนมาตรฐานควรเป็นอย่างไรขณะนี้ กระทรวงเองเราก็ได้เสนอแนะ ผู้ชี้แจงว่ากระทรวงเองควร หรือควรเอ็กซเรย์รถรับส่งนักเรียนที่ไม่ได้มาตรฐานโดยเฉพาะในชนบท เราจะเห็นรถตู้เก่าๆเห็นรถสองแถวเด็กเกาะไปอย่างนี้ฉะนั้นมันเป็นปัญหาใหญ่ซึ่งเราก็ผมใน คณะกรรมาธิการจึงให้ข้อเสนอว่าในคราวนี้นี่ ในการที่ ขนส่งใช่ไหมขนส่ง นักเรียนไม่ว่าจะทัศนศึกษาหรือว่าไปเรียนในสถานศึกษาอื่นๆนี่ ควรได้รับการตรวจอย่าง เอ็กซเรย์ให้ทั่วถึงเลยใช้โอกาสนี้นะครับเพื่อความมั่นใจของผู้ปกครองโดยเฉพาะ ในชนบทเพราะขณะนี้นี่ การใช้รถโดยสารซึ่งอยู่ในชนบทนี่มีมากจริงๆนะครับเป็นค่านิยมที่ส่งลูกหลานไปเรียนในเมืองนะครับ ประเด็นที่4ก็คือเรื่อง การเยียวยา การเยียวยาเราให้ความสำคัญเราให้ ข้อสังเกตและตั้งข้อสังเกตในการเยียวยานอกจากการเยียวยาที่เป็นการ บำรุงขวัญ นะครับบำรุงขวัญแล้วต้องเยียวยา สภาพจิตใจนะครับไม่ว่าเป็นทั้งนักเรียนที่ประสบเหตุหรือสภาพจิตใจนักเรียนทั่วประเทศนะครับเพราะว่า ได้ ไม่ใช่เฉพาะกรณีที่ เฉพาะชาวจังหวัดอุทัยธานีนะครับ นักเรียนอื่นๆก็มีความเศร้าสลดเหมือนกันพอเหมือนเขาเป็นเพื่อนนะครับเหมือนอย่างที่ตัวผมเองก็เคย ได้รับรสชาติความสูญเสียแบบนี้เลยก็คือการสูญเสียลูกชายผมฉะนั้นผมทราบดีว่า ความสูญเสียแบบนี้นี่โดยเฉพาะเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันหนักหนาสาหัสยังไงเราจึงให้ความสำคัญของการเยียวยาสภาพจิตใจ ของนักเรียนทั่วประเทศ ใน การที่จะ เป็นไม่เกิดลบบาดแผล ในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับฉะนั้น 4ประเด็นที่ทางกรรมาธิการเราได้เสนอทาง กระทรวงศึกษาธิการไปนะครับเพื่อ จะได้เห็นว่า เรื่อง ทั้งหมดนี้ควรได้รับการปรับปรุงทุกองคาพยพไปพร้อมๆกันแล้วก็ หวังว่า ทาง สถานศึกษา นะครับสถานศึกษาทั่วประเทศ นะครับจะไม่ตื่นตระหนก นะครับจะไม่ตื่นตระหนกกับการที่จะงดเพราะทางกรรมาธิการเองได้รับการสอบถามมาจาก โรงเรียนจากสถานศึกษาว่าพบว่าจะงดเลยกลัวเพราะว่ามีข่าวมาแบบนี้ผมก็ให้ความมั่นใจว่าถ้าเรามีมาตรการเพียงพอแล้วเราก็จัดการเพราะบางคนเช่ารถบางสถานศึกษาเช่ารถ เช่าที่พักอะไรก็แล้วแต่ตามกิจกรรมที่เขามีอยู่นะครับฉะนั้นก็ขอเรียนท่านสื่อมวลชนตามนี้นะครับว่าด้วยความห่วงใยของคณะกรรมาธิการการศึกษาสภาผู้แทนราษฎรเราก็ได้ทำหน้าที่ของเราเรียบร้อยแล้วครับ ทางสพฐ.มาชี้แจงเรื่องของกรณีสอบบรรจุพนักงานราชการที่สระแก้วนะครับสรุปความก็คือ เรื่องที่สระแก้วนี่เป็นเรื่องการประมาทเลินเล่อ นะครับไม่ใช่เป็นเรื่องทุจริตนะครับ ซึ่ง เป็นอุทาหรณ์หนึ่งนะครับ ในระบบการศึกษาว่า ถ้า เราเกิดเหตุแบบนี้ การศึกษาเกิดมันก็เกิด ความไม่เชื่อมั่นนะครับเราก็ได้รับการชี้แจงแล้วก็ให้ข้อสังเกตที่จะนำไปแก้ไขต่อไปก็คือ เราต้องเพิ่มคุณภาพของข้าราชการในกระทรวงศึกษา นะครับให้เข้มข้นมากกว่านี้นะครับแล้วก็ กรณีที่ สระแก้วนี้เนี่ยครับก็เป็นที่น่าเห็นใจคนที่ ได้รับตรา ได้รับ การมองของสังคมว่าผิด นะครับโดยการสื่อสารที่ผิดนะครับแต่ว่าคนที่เป็นหัวหน้าหน่วยงานคือผอ.เขตบางทีอยากทำเรื่องถูกให้มันเรื่องผิดให้มันถูกแต่ว่าเดินไม่ถูกก็ ชี้แจงไม่เป็น นะครับสังคมเขาก็ต้องไปตามที่เขารู้มา ฉะนั้นผมก็เลยได้ตั้งข้อสังเกตทั้งสองเรื่องนี้นะครับว่าต่อไปการสื่อสารของหน่วยงานก็คือของกระทรวงหรือหน่วยงานต่างๆของกระทรวงศึกษาต้องชัดเจนแล้วก็ให้เป็นที่เข้าใจนะครับก็มีประเด็นแค่นี้ครับ